วันนี้ทุกท่านนะครับก็อยู่กับการรีวิวอุปกรณ์ gaming gear แล้วนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเมาส์นะครับของแบรนด์ Signo Esport นะครับ เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MalakaiCatGame นะครับวันนี้ทุกท่านนะครับก็อยู่กับการรีวิวอุปกรณ์เกมมิ่งเกียร์แล้วนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเมาส์นะครับของแบรนด์ Signo Esport นะครับตัวนี้นะครับเป็นเมาส์รุ่นใหม่เลยนะครับท่านผู้ชมมีชื่อรุ่นว่า GM 991 นั่นเองนะครับ ซึ่งจากรายละเอียดที่บอกไว้ด้านหน้ากล่องเนี่ยนะครับเมาส์ตัวนี้นะครับความสามารถของมันนะครับค่อนข้างครบครันเลยนะครับ มาดูกันที่อย่างแรกเมาส์ตัวนี้เป็นแบบ macro นะครับแล้วก็เป็นแบบไฟ RGB 16.8 ล้านสีด้วยนะครับ และตัวนี้นะครับเซ็นเซอร์เป็น PMW 3325 นะครับเรื่องความแม่นยำนี้ไว้ใจได้เลยสำหรับเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับเหมือนเช่นเคยเลยนะครับถ้าเกิดซื้อมาแล้วมีปัญหาสามารถส่งเคลมได้เลยนะครับด้านล่างก็มีรายละเอียดบอกไว้นะครับบอกว่า 10 โหมด backlighting ครับก็สามารถเปลี่ยนไฟได้ 10 โหมดในลูกเล่นของมันแวบวับวิบวับอะไรอย่างนี้นะครับตรงนี้นะครับสามารถปรับ DPI ได้ถึง 10,000 DPI เลยนะครับรับรองได้เลยนะครับว่าใครที่ชอบเมาส์ไวๆนะครับสามารถปรับได้ถึง 10,000 เลยแต่คงไม่มีใครใช้ 10,000 นะครับ 10,000 นี่มันไวมากนะครับสมมติได้ใช้กันที่ 800 ถึง 3,000 นี่ก็เต็มที่แล้วนะครับนี่เหลือๆแบบเหลือๆเลยเหลือๆเลยนะครับแล้วตัวนี้ยังบอกไว้ว่าสามารถคลิกได้ถึง 20 ล้านคลิกนะครับคลิกกันจนมือหงิกเลยนะครับท่านผู้ชมปกติเขาจะ 10 ล้านนะแต่ตัวนี้เขาให้มา 20 ล้านคลิกเลยนะครับใครคลิกถึง 20 ล้านมาบอกผมด้วยนะครับโหโคตรเยอะในหน้ากล่อง packaging นะครับเราสามารถเปิดดูเมาส์ตัวจริงได้แบบนี้ครับนี่เราจะเห็นด้านเมาส์ตัวจริงนะครับเราสามารถเอามือเข้าไปจับลองดูได้นะครับว่ามันแบบเหมาะสำหรับมือเราไหมใครที่อยากไปลองแบบลองจับดูบีบๆแต่วันนี้ก็ไปดูตามร้านอุปกรณ์เกมมิ่งเกียร์ทั่วไปนะครับ GIBS ไว้ได้แบบนี้น่าจะมีขายนะครับตามหาชื่อรุ่น GM 991 แบบนี้นะครับแล้วก็ลองเปิดออกมาดูว่าชอบรูปทรงไหมนะครับจากรูปทรงหน้ากล่องเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเมาส์มือขวานะครับก็เนื่องจากตรงนี้มีความโค้งเข้าไปตรงนี้นะครับเป็นเมาส์มือขวานั่นเองนะครับใครที่ถนัดขวานะครับและกำลังหาเมาส์อยู่เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันต่อเลยดีกว่านะครับด้านในตรงนี้นะครับก็มีสเปคบอกด้วยนะครับว่า 10,000 DPI Sensor 3325 อะไรไฟ RGB อะไรสวิตช์เป็นของอะไรแบบนี้มีรายละเอียดบอกนะครับด้านหลังกล่องก็เป็นสเปคโดยละเอียดเลยนะครับท่านผู้ชมว่าเมาส์ตัวนี้นะครับสามารถปรับได้ถึง 1,000 เฮิร์ตซ์ด้วยนะครับใครที่รู้จักเมาส์ 1,000 เฮิร์ตซ์ก็น่าจะเข้าใจกันดีนะครับส่วนมากเมาส์ท้องตลาด 199อะไรแบบนี้นะครับมันจะอยู่ที่ 125 เฮิร์ตซ์นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเมาส์ gaming เนี่ยมันจะมาปรับได้ถึง 1,000 เฮิร์ตซ์นะครับเป็นเฮิร์ตซ์ที่ เมาส์กับคอมพิวเตอร์มันคุยกันในความถี่ยิ่งสูงยิ่งดีนะครับส่วนมากก็จะ1,000 เฮิร์ตซ์นี่แหละสำหรับอุปกรณ์ gaming gear ในยุคนี้นะครับรายละเอียดอื่นก็ทั่วๆไปที่เคยพูดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วด้านล่างตรงนี้มีบอกไว้ด้วยนะครับว่าสามารถดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ได้เลยนะครับที่เว็บของ Signo นะครับก็มีซอฟต์แวร์รองรับสามารถปรับ macro ก็ใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้เลยนะครับซื้อมาก็อย่าลืมโหลดมาใช้กันนะครับโอเคท่านผู้ชมรอบตัวกล่องก็ประมาณนี้นะครับเรามาดูด้านในกันดีกว่านะครับว่าด้านในของเจ้าเมาส์ตัวนี้นะครับเป็นยังไงนะวิธีแกะนะครับก็ง่ายมากครับแกะจากด้านบนตรงนี้นะครับตรงนี้จะมีพลาสติกอยู่นะครับแล้วก็แกะพลาสติกออก นี่ฮะแกะจากด้านบนตรงนี้นะครับ บึ๊กขึ้นมา พอแกะเข้ามาแล้วนะครับก็จะเจอกับกล่องพลาสติกใสๆนะครับแล้วก็มีพลาสติกตรงนี้อยู่นะครับเราสามารถดึงออกมาได้เลยนะครับ1 2 3ปลืด เรามาดูกันที่ตัวเมาส์ดีกว่าเมาส์จะถูกใส่มาในกล่องพลาสติกแบบนี้นะครับด้านล่างนะครับเป็นใสๆเห็นด้วยนะครับว่าด้านในมีอะไรนะครับเราสามารถเปิดออกได้แบบนี้เลยนะครับเปิดแบบนี้เราก็จะเจอกับตัวเมาส์นะครับท่านผู้ชมสัมผัสแรกที่จับเนื้อพลาสติกลื่นดีนะครับดูหนาแน่นไม่กองแก๊งดีนะครับ นะครับเรามาดูด้านล่างดีกว่าท่านผู้ชม โอ้โหของหล่นเต็มเลยฮะด้านล่างเลยครับที่แถมมาอย่างแรกเลยก็คือสติกเกอร์ Signo eSport ใครที่เคยซื้อแบรนด์ Signo eSport นะครับก็คงจะมีหลายใบแล้วใช่ไหมท่านผู้ชมสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับก็หาแบรนด์ Signo eSport ก็ลองซื้อแบรนด์ก็ลองซื้อของ Signo eSport มาลองใช้ดูนะครับคุณก็จะได้สติกเกอร์แบบนี้ไปแปะคอมแปะตู้เย็นเท่ๆได้นะครับและตรงนี้นะครับก็เป็นใบรับประกันนะครับถ้าเกิดเสียเนี่ยก็สามารถเขียนชื่ออะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ส่งตามที่อยู่ตรงนี้ได้เลยสามารถส่งเคลมได้อย่างง่ายดายนะครับท่านผู้ชมตัวนี้นะครับก็มาพร้อมคู่มือนะครับเป็นคู่มือหน้ายาวแบบนี้2ด้านเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับเป็นดำๆนะครับเนื้อคู่มือดูแบบเนื้อกระดาษค่อนข้างดีอะดูใส่ใจดีจังนะครับนี่ฮะก็มีรายละเอียดบอกนะครับว่าโปรแกรมอะไรใช้อะไรยังไงนะครับใครที่ไม่เข้าใจอ่านคู่มือได้นะครับเรามาดูกันที่ตัวเมาส์ดีกว่านะครับตัวเมาส์นี่ครับท่านผู้ชมเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับทั้งหมดตรงนี้ที่จับดูนะครับไม่มีส่วนใดที่เป็นโลหะนะครับด้านบนนะครับเป็นพลาสติกผิวเรียบจับดูจะดูลื่นๆนะครับท่านผู้ชมมนๆนะครับแม้กระทั่งตัวข้างล่างนี้นะครับก็เป็นแบบเป็นพลาสติกแบบเดียวกันกับด้านบนนะครับทั้งหมดเลยนะทั้งหมดเลยนะเป็นพลาสติกแบบเนื้อเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับปุ่มนะครับมีทั้งหมด1 2 3 4แล้วก็มีด้านบน5นะครับมี5ปุ่มแล้วก็ยังมี scroll เมาส์แล้วก็ถ้าเกิดนับ scroll เมาส์ด้วยก็6นะครับ scroll เมาส์สามารถกดได้นะครับ scroll เมาส์ตรงกลางเนี่ยจะเป็นยางนะครับและข้างๆเนี่ยจะมีใสๆนะครับหน้าผมคิดว่าน่าจะมีไฟลอดออกมาแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นใสๆนะส่วนด้านล่างเนี่ยนะครับมีผิวสัมผัสนะครับ3จุดมี1 2 3นะครับท่านผู้ชมและตรงนี้นะครับก็มีบอกชื่อรุ่นไว้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีสติกเกอร์รับประกันนะครับและด้านในก็เป็นตัวเซ็นเซอร์แล้วนะครับท่านผู้ชมด้านข้างล่างเนี่ยจะสังเกตได้เลยนะครับว่าเป็นพลาสติกใสๆแบบนี้แน่นอนว่ามันเป็น RGB แน่นอนนะครับว่าจะสังเกตได้เลยนะครับว่ามันเป็น curve ขึ้นมานะพอเราวางลงกับพื้นเนี่ยตัว RGB นะครับมันจะส่องกับ โต๊ะนะครับหรือว่าแผ่นรองเมาส์ของเรานะครับเห็นไหมมันจะทำให้เกิดแสงสะท้อนที่สวยงามขึ้นมานะครับเวลามีช่องว่างแบบนี้เดี๋ยวเราได้ลองแน่นอนนะครับท่านผู้ชมมาดูที่สายนะครับสายนะครับเป็นสายถักนะครับให้มาค่อนข้างยาวนะครับท่านผู้ชมนี่ให้พอโอ้โหยาวนี่ท่านผู้ชมแล้วก็ในสายเนี่ยก็จะมีตัวรัดมาให้เลยนะครับเอาไว้เคลื่อนย้ายสะดวกสบายมากนะครับนี่แบบนี้เลยแล้วก็พอไล่ไปถึงปลายสายนะครับก็จะมีตัวกรองสัญญาณ1ชั้นนะครับแล้วก็มาที่ USB หัวจะเป็นสีทองแบบนี้นะครับท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมผมลองไปเสียบคอมพิวเตอร์มาก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูไฟกันว่าไฟสวยหรือเปล่านะครับโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้เอาเมาส์ไปเสียบกับของผมที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะสังเกตได้เลยนะครับว่าตรงนี้นะครับมี โลโก้ของ Signo eSport แล้วก็เป็นไฟนะครับวิ่งอยู่แบบนี้ครับพอเราลงมาด้านล่างเนี่ยก็จะเห็นได้ดูนะครับว่าไฟ RGB วิ่งรอบด้านแบบนี้เลยนะครับนี่เรามาดูที่ด้านหน้านะครับด้านหน้านะครับจะไม่ได้มีไฟนะครับจะมีไฟเฉพาะแค่ตรง scroll เมาส์นะครับสวยดีนี่เห็นไหมเป็นไฟส่องขึ้นมาจาก scroll เมาส์นะครับก็จะมีไฟ3จุดนะครับมี1 2แล้วก็ตรงท้ายนี้นะครับที่ใหญ่มากเลยครับถ้าเกิดเราวางกับพื้นเนี่ยจะสังเกตได้เลยนะครับว่ามันสะท้อนกับโต๊ะผมเห็นไหมนี่สะท้อนตรงนี้นะครับสะท้อนตรงนี้แล้วผมลองปิดไฟให้ดูนะครับมันจะสะท้อนเยอะมากนี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะสะท้อนแบบเยอะมากเลยนะครับนี่ไฟมันจะสะท้อนเยอะมากเลยนะครับสวยมากเลยครับสำหรับใครที่อยากจะปิดไฟเล่นอะไรแบบนี้นะครับท่านผู้ชมส่วนเสียงคลิกนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะลองคลิกให้ดูนะครับไอตะปุยตะปุยนี่คือไมค์ผมนะครับผมเอามาใกล้ๆเพื่อจะได้ยินเสียงนะครับ scroll เมาส์นะครับ โอเคท่านผู้ชมเรามาดูการจับบ้างนะครับผมเป็นคนถนัดเมาส์มือขวาอยู่แล้วนะครับแล้วก็จับนะครับ ตรงนี้นะครับฝั่งด้านนี้เต็มมือดีนะครับตรงด้านในนะครับด้านในตรงนี้นะครับก็รับมือได้ดีนะครับนี่ทุกคนผมเอานิ้วสอดเข้าไปตรงนี้นะครับเต็มมือดีนะครับท่านผู้ชมส่วนด้านขวาเนี่ยก็รับมือได้ดีนะครับเนื่องจากมันเป็นเมาส์มือขวาเนี่ยมันจะเข้ารูปกับมือขวามากๆนะครับแต่ถ้าเกิดใครถนัดซ้ายเนี่ยมันจะแปลกประหลาดมากท่านผู้ชมดูมาดูมันจะวงกว้างนี้มากนะครับอันนี้เป็นเมาส์มือขวานะครับใครที่ถนัดมือซ้ายก็ตัวนี้ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมนี่ครับแต่สำหรับมือขวานี่เหมาะมือมากนะครับท่านผู้ชมเป็นเมาส์ที่มีความหนาด้านบนเนี่ยค่อนข้างแบบเยอะนะครับมันทำให้รับมือเราได้เต็มอุ้มมือเลยนะครับใครที่ถนัดเมาส์ทรงนี้นะครับก็ผมว่ามันทำให้คุณถนัดมากๆเลยนะครับแต่ละคนเนี่ยก็จะชอบเมาส์ทรงไม่เหมือนกันใช่ป่ะท่านผู้ชมใครที่อยากทดลองเนี่ยก็ไปตามร้านอุปกรณ์เกมเมื่อกี้ได้เลยครับเขามีให้ทดลองอยู่นะครับหรือถ้าใครมั่นใจแล้วว่าทรงนี้ใช่แน่เลยก็สั่งซื้อได้เลยนะครับท่านผู้ชมเอาละครับยังไงทำมันก็เป็นเมาส์เล่นเกมใช่ไหมเดี๋ยวผมเอาไปเล่นเกม Battlefield 5 ให้ดูดีกว่านะครับลองเอาเมาส์ตัวนี้ไปลองแบบลาก cursor ยิงปืนอะไรแบบนี้ดูนะครับแล้วผมจะบอกความรู้สึกอีกทีหนึ่งว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงนะครับความหน่วงอะไรเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปเจอกันในเกมครับไปเลย
ท่านผู้ชมก่อนที่เราจะไปเล่นเกมครับลืมพูดไปหนึ่งเรื่องนะครับถ้าเกิดเรากดตรงนี้นะครับไฟมันจะเปลี่ยนสีนี่ฮะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆสีตรงนี้นะครับไม่ได้เปลี่ยนถาวรนะครับมันคือการ ตั้งค่า DPI นั่นเองครับสามารถไปตั้งค่าใน driver ได้นะครับว่าอยากให้สีอะไรนะครับDPI เท่าไหร่เอาไว้สลับเล่นเวลาแบบแต่ละปืนบางคนอาจจะใช้ DPI ที่ไม่เท่ากันนะครับสำหรับการเล่นเกมก็สามารถดูได้จากสีตรงนี้เลยนะครับผมก็ปรับสีแดงก่อนสีแดงตัวนี้นะครับก็เป็นค่าที่ผมตั้งไว้เหมาะสมสำหรับตัวผมที่สุดนะครับเห็นปะพอสักพักหนึ่งมันก็เป็น RGB เหมือนเดิมนะครับส่วนไฟอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ใน driver นะครับอันนี้ลืมบอกนะครับก็ก่อนจะเล่นเกมก็เลยมาบอกกันก่อนนะครับมาไปดูผมเล่นเกมด้วยท่านผู้ชมตัวนี้เราอยู่ที่ Battlefield 5 นะครับมาทดสอบเมาส์กันนะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้เอาเมาส์ตัวนี้ไปลองเล่นเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเท่าที่ผมทดสอบดูเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับใช้งานได้เหมือนเมาส์ตัวอื่นๆเลยนะครับส่วนเซ็นเซอร์เนี่ยนะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับมันเป็นรายละเอียดที่พูดยากนะครับด้านความรู้สึกเนี่ยนะครับมันเป็นความรู้สึกเลยมันเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้นะครับเรื่องเซ็นเซอร์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนนะครับพูดออกมาเป็นคำพูดไม่ได้นะครับมันดีกว่าเซ็นเซอร์หลายๆตัวนะครับแล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์หลายๆตัวที่ดีกว่านี้นะครับแต่ราคามันก็จะพุ่งขึ้นไปอะไรแบบนี้นะครับเรื่องเซ็นเซอร์เนี่ยขอข้ามไปเลยนะครับมาพูดถึงเรื่องความถนัดนะครับผมถนัดอยู่แล้วนะครับเมาส์มือขวาผมถนัดขวานะครับแล้วผมก็ชอบเมาส์ทรงนี้นะครับน้ำหนัก เบานะครับไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับไม่ได้เยอะเท่าไหร่อยู่ระดับแบบไม่หนักมากแล้วก็ไม่ได้เบาหวิวนะครับท่านผู้ชมส่วนผิวสัมผัสเนี่ยชอบมากลื่นปลื้ดนะครับแบบลื่นนะครับจับแล้วรู้สึกดีนะครับ ส่วนเรื่องไฟก็พิจารณากันเองนะครับว่าชอบหรือเปล่านะครับเอานะครับท่านผู้ชมครับมาถึงจุดนี้แล้วนะครับใครที่อยากได้เมาส์ตัวนี้นะครับสามารถสั่งซื้อนะครับได้ตามร้านอุปกรณ์เกมเกียร์ทั่วไปไม่ว่าจะเป็น JIB Advice Banana TIT City ลองไปเดินตามห้างดูนะครับหรือว่าท่านผู้ชมขี้เกียจอยากนั่งตากแอร์สบายๆที่บ้านนะครับก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ทาง Lazada Shopee ก็มีนะครับแค่ search ว่า GM 991 นะครับก็น่าจะมีให้ซื้อกันแล้วนะครับหรือว่าท่านผู้ชมจะติดต่อไปที่เพจของ Signo eSport ได้เลยนะครับเขานะครับก็จะบอกนะครับวิธีสั่งซื้อนู่นนี่นั่นให้นะครับสำหรับคนที่หาไม่เจอนะลิงก์ใต้คลิปนี้ไปกดแล้วก็ไปสอบถามได้เลยครับวันนี้ผมMalakaiCatGameขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันคลิปรีวิวหน้าหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกคนนะครับยังไงถ้าเกิดชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งและอย่าลืมกดรับการแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้ากราบสวัสดีครับบ๊ายบาย